โอเคครับวันนี้เป็นวันที่พิเศษแสนวิเศษสุดนะครับผมได้การ์ตูน มาจากการฝากซื้อใน งาน Winter Fest นะครับ
A few moments later.
โอเคครับเข้าในหาการรีวิวดีกว่านะฮะวันนี้ เราสั่งงานหนังสือจาก Winter Fest นะครับซึ่งเป็นหนังสือ ที่ ผมเนี่ยชอบอ่านมากสมัยมันอยู่ ใน Facebook แบบมีคนแปลให้ครับช่างมันครับแบบนั้นผิดลิขสิทธิ์นี่มัน เหมือนว่าจะเป็นจดจดหมายรัก หยอกนะครับ นั่นก็คือเรื่อง คุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับ ส่งมาพร้อมกับ ผม นี่ วันนี้ วันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวหนังสือเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมาพร้อมกับอันนี้นะครับในราคาแพ็คปกติ ในราคาเก้าสิบบาทนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ราคาแม่งก็เอาไปเป็น สองสามร้อย แล้ว แต่ผมไม่ได้ซื้อมาขายผมซื้อมาอ่านแล้วก็เก็บนะครับเพราะผมชอบคุณคุโบะ ลองจากคุณชิกิโมริเท่านั้น แล้วอีกเรื่องนะครับฮาเร็มนี้มีแต่เธอนะครับ ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่ผมชอบเหมือนกันซึ่งน้องคีออนก็น่ารักมากนะครับรู้สึกว่าชื่อรินอะไรสักอย่างเพราะว่ากว่าชื่อน้องจะออกเนี่ยเรียกว่าผมอ่านไปจนลืมไปแล้วครับว่าโอ้โหมีชื่อตัวละครด้วยเหรอ งั้นเรามาแกะกันเลยนะครับ เรามาดูว่าข้างในมีหน้าสีหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคานี่มันก็ เก้าสิบบาทหมดแล้วนะครับตอนนี้ มันจะมีหน้าสีเราไหมนะ เพราะเรื่องล่าสุดจาก เส้นสายลายชีวิตเนี่ยไม่มีหน้าสีให้นะครับใช่ครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันนี่ครับ น้องรินนะฮะ น่ารักเกิน ดูความน่ารักของน้องคีออนนะครับหวังว่า มีทั้งหมดสามสิบบทนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแก๊กสี่ช่องนะครับ ตอนหนึ่งบทโดยประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวพูดในส่วนของแนะนำนะครับส่วนของรีวิวนี่ก็โอเคมีรอยนิดหน่อยนะไม่ได้เกิดจากผมนะครับเห็นไหมฮะกล้อง มันจะก็โอเคนะ ก็ ราคานี้ก็LuckPimมาแล้วครับ ต่อไปก็คุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะครับเอ๊ะเรามาหาซิว่าพระเอกของเรื่องอยู่ไหนเอ๊ะอยู่นี่ พระเอกของเรื่องอยู่ตรงนี้นะ เอาล่ะ เราต้องมาหาแล้วล่ะ เฮ้ยทำไมซีลอ่อนจังเลย แบบเมื่อก่อนซีลแข็งกว่านี้นะผมว่าบางเรื่อง แต่ค่ายLuckPimนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องหนังสือหมดไวแล้วก็คนอัพราคานะครับเรียกว่า แต่ว่าตอนนี้คุณคุโบะเล่มธรรมดาเนี่ยยังมีขายในพวกร้านค้าอื่นๆนะ แต่ว่าถ้าอยากได้สติกเกอร์ติดบัตรก็รับราคา up แล้วกันนะฮะ ไปดูกัน เฮ้ย เก้าสิบบาทมีหน้าสี ทำไมแตกต่างกันอย่างนี้ นี่ครับคุณคุโบะ ผมเนี่ยเป็นคนจืดจางกว่าคนทั่วไปนะฮะ ว่าไป นี่ครับภาพสี น่ารักอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวราคาเท่ากันด้วยทำไมต่างกันฟ้ากับเหวเงี้ย คุณชิกิโมริก็ไม่มีหน้าสีนะครับ ที่ผมช้ำใจทำไมคุณคุโบะถึงมี ราคาเท่ากันดิ ไม่เข้าใจ นี่ครับคุณคุโบะ หวานชื่นครับ โอเค เราไปสู่ช่วงแนะนำการ์ตูนดีกว่าครับ
โดยเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องฮาเร็มนี้มีแต่เธอนะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในชมรมการแสดงเนี่ย อยู่ๆเนี่ยแกก็อยากเนื้อหอมและอยากมีฮาเร็มเป็นของตัวเองนะครับ แล้วรุ่นน้องในชมรมการแสดงที่ดูเหมือนว่าจะชอบรุ่นพี่เนี่ยก็ได้แสดงเป็นฮาเร็มให้กับรุ่นพี่ในบุคลิกต่างๆนะครับ ประกอบไปด้วย ยายขี้แกล้ง ยายซึนเดเระ คูจัง แล้วก็น้องขี้อ้อน ซึ่งน้องขี้อ้อนเนี่ยโผล่มาทีไรเนี่ยก็น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็แถมอีกบทบาทหนึ่งนั่นก็คือบทน้องสาว เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ ซึ่งจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือความน่ารักของรินจังนะครับ ที่พยายามแสดงบทบาทต่างๆเพื่อให้รุ่นพี่เนี่ยพอใจ แล้วก็มีฉากกุ๊กกิ๊กอะไรกันนะครับ ก็อ่านได้เพลินๆสนุกๆนะครับ ตอนละสี่หน้า เป็นการ์ตูนแก๊กที่กระชุ่มกระชวยหัวใจคนแก่แบบเราเหลือเกินนะฮะ ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าน้องขี้อ้อนเนี่ยออกมาน้อยแต่แย่งซีนเหลือเกิน แต่ลินจังที่เป็นลินจังเองเนี่ยก็น่ารักนะครับ โดยใครที่อยากอ่านตอนใหม่นะครับ ก็สามารถอ่านได้จาก Twitter คนเขียนเลยนะครับ ถึงมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เถอะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยก็ออกมาแล้วห้าเล่มนะครับ ก็หวังว่าที่ไทยเนี่ยคงจะออกเร็วแบบนั้นนะครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบ ก็ว่าด้วยเรื่องของพระเอกของเรานะครับ ชิราอิชิคุง ที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนจืดจาง จืดจาง จืดจางแบบจืดจางยิ่งกว่าจืดจางฮะ เรียกได้ว่าจืดจางจนขนาดที่เขาเนี่ยนั่งเรียนอยู่ในห้องตั้งคาบแต่อาจารย์ก็มองไม่เห็น เอาของไปวางที่หน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงินแต่พนักงานก็มองไม่เห็น หรือแม้จะเป็นประตูเลื่อนเองก็ไม่สามารถมองเห็นเขาได้เหมือนกัน แต่ก็จะมีคนหนึ่งที่มองเห็นเขาได้ชัดกว่าใคร นั่นก็คือคุณคุโบะนั่นเอง ซึ่งคุณคุโบะเนี่ยก็ได้ตามมาแกล้งชิราอิชิคุงอยู่ตลอด และพยายามให้ชิราอิชิคุงเนี่ยกลายเป็นคนที่เด่นขึ้นมา ซึ่งสำหรับคนอ่านอย่างเราก็ไม่รู้ว่ามาแกล้งหรือมาจีบอะนะ ไม่รู้เลย แล้วความน่ารักของคุณคุโบะที่เป็นคนชอบแกล้ง กับชิราอิชิคุงที่เป็นคนจืดจาง ก็ได้ผสมผสานเป็นการ์ตูนเรื่องนี้แหละครับ น่ารักอย่าบอกใครเชียว สองเรื่องนี้ก็เป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่ผมชอบอะนะ ก็พอๆกับคุณชิกิโมริเลย เรียกว่าเบียดกัน tier เดียวกันเลย ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แนะนำการ์ตูนแล้วก็รีวิวให้ดูกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ บอกกันได้นะครับ จะได้ทำให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม